สวัสดีครับ thaitesla นะครับ วันนี้เรามาดู Ultra Mini Display ใน Model Y ปี 2022 ดีลืมคาด belt ครับ เสียงดังนิดนึง ประตูปิดไม่แน่นนะครับ เราก็จะมีหลายโหมดนะครับ เป็นจอแสดงผลเหมือนกับเรือนไมล์นะครับ เป็นแบบมินิ แล้วก็ไม่บังแอร์ด้วยนะครับ ลองดูนะฮะ ถ้าสูงกว่านี้เนี่ยบังแอร์ทันที เพราะแอร์มันออกมาจากรูนี้ ลองดูนะ ลองดูนี้ผม ถ้าสูงกว่านี้เนี่ย มันบังตรงนี้แน่นอน แอร์เพราะว่าแอร์เนี่ยขนาดตัวต่ำเนี่ย แอร์ยังเกือบจะชนแล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้เหมาะกับเมืองไทยที่สุดครับ ไม่บังแอร์ อันนี้เกียร์ถอยนะครับ สังเกตตรงนี้ก็จะมีบอกเกียร์ บอกตำแหน่ง มีบอกเปอร์เซ็นต์แบต มีบอกอุณหภูมิ บอกไม่ได้คาด belt บอกเวลานะครับ ก็ครบๆ ตอนนี้เวลา โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็มีบอกความเร็วเรียบร้อย มีบอกระยะ คือบอกครบหมดเลยครับ บอก range บอกอะไรหมด โอเค เรียบร้อย